สวัสดีจ้า จง คนภูเวียงค่ะ วันนี้มามาล่าเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนี่ ตอนนี้อยู่สุนสวรรค์แล้วค่ะ <laughs> ก็เลยชวนหมู่ออกมาหา ค่ะพ้อเห็ด ผึ่งขม เนี่ยค่ะ ผึ่งขม เบิ่งมัน เออ ได้อยู่ค่ะ เมื่อกี้พ้อดอกเถา เนี่ยค่ะ พอได้อยู่ โอ้ยแดดส่อง เห็ดผึ้งขมค่อยกิน เพราะว่าค่อยว่ามันแซ่บ ต้มแล้วไอเนี่ย ไอรังผึ้งนะคะ มันก็แซ่บค่ะ ก็ค่อยสิเอาเนาะ แต่ว่าต้อง ต้มเทน้ำถิ่มสองเที่ยค่ะ ต้มสองเที่ย แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ ต้มเอาน้ำขมมันออก เนี่ยสวยจ้า เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ หาได้เห็ดผึ้ง ค่ะ เพื่อนๆอัน เพื่อนสาวพ่อ เห็ดอันนี้ <laughs> เห็ดทรัด kantarell <laughs> นึกซื้อ นี่ค่ะ สวยเลยเนี่ย กำลังขึ้นค่ะทั้งพี่ ทั้งภาคเหนือกำลังขึ้น แต่ไม่รู้ว่ามีอีกบ่ อืม สวยนะ
อืม
เดี๋ยวตัวเองตัดขาเอาเด้อ
เอ้าไม่เก็บเอาแล้ว
ไม่ ตัวเองยังไม่ได้ เราได้ไปแล้วเนี่ยเราเก็บ ครั้งหนึ่งแล้ว อ่ะมาตัดเอา โอ้นี่เล็กๆ
ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากิน
<laughs> สวยเนาะอืม
อ้าวสวยถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
โอเค บางทีก็เสียวมือนะ
อืม
<laughs> ล้วงเข้าไปอย่างเงี้ย
อืมโอ้ยกำลังขึ้นสวยเลย
โอ้โหล้วงออกมาหมดเลย ทิ้งรากมันไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ เกิดอีก
อืม
หน้าจอมันดับ เรามองไม่เห็น โอ้ยมันมีเล็กๆอยู่ข้างในอ่ะ อย่าตอดมือได้ยังก็ได้ <laughs> สวยเนี่ยอะ
อืม
แต่เล็กๆเราไม่เก็บนะ เราเอาไว้ให้มันโต
อืม อืม
ตัวเองจะได้มาแวะดูอีก
เอาขึ้นมา
แต่มันคงไม่โตไปกว่านี้หรอกมั้งเนี่ย ใช่ไหม
โตคนนี้ก็ไม่อร่อยแล้ว
อืม
เหนียว
เนี่ย สวยสวย
ขายาวมาก
โอ้โห เห็ดอะไรวะน่ะ <laughs> เสียงเพิ่นเสียงคนมายาง อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เห <laughs> มือนกระเจียวเลย
<laughs>
<laughs> เออ
แล้วไม่ต้องเอาลงนะไม่ต้องเอาลงในคลิปนะมันจะเที่ยวไอ้บ้า
<laughs> อันนี้เอาไว้ก่อนให้มันโตก่อน
อืม โอ้ยได้พอต้ม
เพื่อนๆเบิ่งเห็ดผึ่งอุ้ยทำ ป้าดเบิ่งหน้ามันเสาะลงพี่น้อง ตะยันตะย่าน เห็นแต่หากไหม ดินมันสุด โอ้ย อ๋อเห็ด ผึ่งดอกนี้ว่าแม่นมีคนมาเยี่ยมหรอบ่ โอ้ยเบิ่งหอยกิน ดู ผึ่งหวานพี่น้องหอยอีหยัง กินแล้ว เสียดาย ค่ะเพื่อนๆเบิ่งหลอดตาคนอยู่ มาเบิ่งเห็ดมันปูค่ะแต่ว่ารู้สึกว่า ห้อยคนย่างมาอยู่แล้วนะ ก็เลย บ่เห็นจักดอก นี่แต่อันนี้ลอดตาเขาค่ะ <laughs> โชคดีของเรา เดี๋ยวตัดขากันเนาะ โอ้ย หนีบบุยูอันนี้ก็ได้ เห็ดผึ้งน้อยผึ้งหวานน้อย บ่อ่อนบ่ดอกใหญ่ ค่ะสวยเนาะอุ้ย สะอ่อน <laughs>
อืม
เจอนี่ แต่ไม่รู้เน่ายัง สวยด้วย
หลบซ่อน
เออเนี่ยโอ้โห ดอกดำหมดแล้ว รังผึ้งดำหมดแล้ว แต่ก็อ่อนดี ผึ่งคาไลค่ะ โอ้ย อันนี้ใช่เปล่าไม่รู้ อุ้ยใช่อ่ะสวย
เออ
เห็ดมะนาวค่ะเพื่อนๆเนี่ย
อุ้ย สวยอะ
อ่ะ
ดอกเบ้อเร่อเลย
ตัดให้หน่อย เนี่ยเราดูเราเห็นเห็ดเล็กๆ
น่าจะเป็นเห็ดอะไรอะเห็ดผึ้งดอกน้อยนั่นน่ะ
อุ้ยดูอันนั้นดิใครอยู่หานั่นนะ
เออสวย
เจอเหลือแต่ขา
อืม
เออ
เห็ด งามใช่ป่ะ
หนามมันเยอะมากเลยต้นนี้นี่ นั่นเราเจอเห็ดผึ้ง
เห็ดมะนาวสวยมาก
ผึ้งเล็กโอ้ยไม่ได้แล้ว
สวยต้องแอบถ่ายรูป
ดอกได้เปล่าไม่รู้ ดอกเรากินเองนี่แหละ <laughs> ขามันแข็งค่ะเลยไม่อยาก มันหยาบ เอาดอกมันก็ได้ อันนี้ไม่ได้ เนี่ยสามดอกเลย โอ้อันนี้โอ้ เดี๋ยวไปเช็คก่อน
แอบถ่ายรูป
นู่นน่ะตรงนู้นก็มีเป็นเห็ดอะไรไม่รู้
สวย
เอง เนี่ย ผึ้งสองดอกโอ้ สวย ถ่ายรูปก่อนดีกว่ามั้ง <laughs> เนาะ ค่ะถ่ายรูปแล้วก็มาเก็บปะนี่ <laughs> งามหายมึงดู <laughs> ก็สิไปพาเบิ่งอีกที่ละค่ะ ข้างกันมึงดูเฮียงกันอยู่ พูดนะ <laughs> เพิ่งคาไลค่ะ หมวกส้ม สวยสวย มันถืกฝนเมื่อคืนนี่ ก็เลยเป็นเปียกๆลื่นๆ อุ้ยนอนกินก้อนเราเพื่อนๆเอ้ย วน นี่ค่ะได้แล้วสวย ค่ะสวยๆเลยจ้า ผึ้งหวานค่ะพี่น้องโอ้ย ยังเหลือ <laughs> อุ๊ย ได้ไหมเนี่ย ฝ่อหมดแล้วตัวเอง
ป้าสวยเนาะข้างนอก
เอออาจจะได้ดอกว่ะ
ดูที่กรอบกรอบ กรอบเกลียว
อืมสวย
อืม
เอา
เอาไปลวด
ตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เจอ ผึ้งขาลายยังมีให้เก็บอยู่ค่ะทางนี้ ทางภาคเหนือ แต่มันก็สิเบิดแล้วเหรอวะ อุ้ย ใกล้สิเบิดหนามันแล้ว เห็ดผึ้งหวานก็เน่าที่เบิดบ่ได้มาเก็บ พากันไปทางอื่นเนาะ สวยนะคะ เห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆโอ้ย เมื่อยค่ะ <laughs> ตายแล้วลอดตาคนมาได้ไงเนี่ย ปาดบังเนาะ <laughs> เป็นแต่ได้บ่ โอ้โหก็ใช้ได้อยู่สวยอยู่ ขาฝ่อแล้ว แต่เราเอาไปทอดเนาะ โอเค
ลองเอาไปทอดกินก็ได้เปิดน้ำมันให้ร้อนๆนะ
ค่ะเพื่อนๆเจอเห็ดมันปู ไงแน่เหรอตัวนี้ นี่สวย อุ้ยขาบักไงพูน่ะ ป้าโถ อุ้ยอวบคักค่ะพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน โอ้ดอกเล็กๆน่ากินมากเลย อุ้ย ผัวว่าอยากได้ เห็ดมันปูไปเห็ดซอสพะนะ ก็เลยว่าเจ้าสิซื้อเนื้อบ่สนุก <laughs> เนี่ย ฝรั่งเขากินดอกน้อยๆอะพี่น้อง เนี่ย ไปเห็ดซอสมันอันมันอ่อน โอ้ย เสียงคนเว้า พากันเว้าเสียงดัง พากันออกมาย่างเล่น อากาศดีค่ะ ใครเนี่ยอยู่สวนสุวรรณอากาศดีอยู่ แต่ว่ามันเย็น เนี่ยค่ะ สวยมากจ้ะ โอ้ย <laughs> อิ่มแซนด์วิช
เด็กมาอันนี้ค่ะ
เหรอ เด็กหน่อยฝรั่ง ดูเหมือนคนเยอะเนาะ
เด็กมันมามา orienteering นะ
เหรอ
กระดอก
ครูพามาเดินเขาเหรอ <laughs> นี่จ้ะ สวยๆมีไต่หลืบ นี่ นี่ให้เก็บหน่อยนึง
ถุงเบลอเลยเด็กนักเรียน
อืมไงมึงดูขา น่ากินเนาะ นี่เลย มีนิดเดียวเอง นะคะ นี่อีกหน่อยนึงอยู่ สวย เดี๋ยวยังตัดขาค่ะพี่น้อง เก็บเอาก่อน <laughs> เด็กน้อยนักเรียนค่ะเพื่อนๆ สงสัยครูพามาย่างป่า <laughs> มาย่างก็มีแต่เล่นกันแหละเด็กน้อย มาศึกษาในป่า เรียนรู้กับธรรมชาติละติ โรงเรียนหัวก็เปิดเนาะแบตสิเบิดพี่น้อง สิได้เปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนโกโปรอีกตัวหนึ่งโอ้ยค่ะ ก็เอาตัวนี้ไปชาร์จ เอาแบตสำรองมาพร้อมอยู่ เออถึงเขามาก่อนเขาก็พลาด เขาเพิ่นเพิ่นบ่เห็นดอกนี่ <laughs> ดีใจที่เขายังเหลือไว้ให้เรา เห็ดเผิ่งกับพี่น้อง <laughs> ขาฟอแน่แล้วล่ะ ขาทอดก็ได้ดอก อบแต่ดอกแม่บ้านก็ได้ <laughs> ขามันเริ่มอันนั้นแล้ว ฟอละ <laughs> สวยสวย เก็บเห็ดอัน อุ้ย เก็บเห็ดไข่พี่น้อง อุ้ย เห็ดไข่บ้านเฮาติ แต่บ่หอมคือเห็ดไข่บ้านเฮาดอก คนเขาก็เอิ้นไปจั่งซั้นล่ะ มันก็คืออยู่ดอกพูดถึงอะนะ เหมือนเห็ดไข่แต่ไม่หอมเหมือนเห็ดไข่ดอก เพิ่งคลายหน่อย เพราะอันนั้นอยู่ พอเอาอยู่ <laughs> ขาก็แก่แน่แล้วล่ะ แต่ดอกสวยอยู่ค่ะ เห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย นี่สวย เก็บพอได้ตื้มกันค่ะ ขาลง ย่างลงเขาแล้วล่ะ จ้า ได้หยิบหนึ่ง <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดเน่า มันปูเน่า โอ้ ดู อืม พุ่นน่ะ มันเกิดอยู่เทิงๆ โอ้ย หัก นี่ เสียดาย ใต้หลืบหินน่ะรถ อืม เดี๋ยวไว้นี่ก่อน เห็ดเผิ่งก็เน่าเบิ่ง พุ่นน่ะ มันเน่า โอ้ยเนาะ อันนี้เน่า มีสามดอก พอเห็ดเผิ่งส้มพี่น้องเอ้ย มันยังมีให้เก็บอยู่ <laughs> ผึ้งขาลาย โอ้ย ดอกน้อยหนึ่ง เฮ้ย <laughs> ก็ได้เติมกันอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งอะไร เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ เห็ดผึ้งอย่างนอกนี่ โอ้ย ผึ้งขาลาย แต่สวยมาก นี่ค่ะ สวยได้ดอกหนึ่ง <laughs>
ฮะถ่ายแล้วเหรอ
ได้เห็ดอะไร
เห็ดผึ้ง
สวย <laughs>
แต่จะเอาอันนี้มันออกข้างในมันออกอะไรอะรังผึ้ง
อ๋อ แต่รังผึ้งมันก็สวยนะ
อืมแต่มันไม่ถ่ายอีอย่าถ่ายอุ้ยถ่ายวิดีโออยู่เหรอ ตายแล้วตกใจ
ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิย่างกลับแล้วล่ะค่ะ อันพายเห็ดหนัก <laughs> <laughs> พาเห็ดอันหนักหน่อยอยู่เป้ข้างหลังเลย <laughs> ค่ะ และเดี๋ยวไปฮอดแคมปิ้งเดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งค่ะ ว่าได้เห็ดหยังแน่เนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ได้น้อยนึง เห็ดมะนาวพร้อม เห็ดเตียดำก็ได้ มันหนัก <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจังพ้อกันอยู่แคมปิ้งนะคะเนาะ ค่ะเพื่อนๆมาฮอด เอ่อ ที่พักแล้วเนาะ ได้เห็ดหยังแหน่ติ ได้เห็ดน้ำหมากแบบเก่าแหละ แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายแหน่ แล้วก็เห็ด เอ่อ เห็ดมะนาว สามดอก <laughs> เห็ดมะนาวค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิมาทำความสะอาด แล้วก็ได้เห็ดแต่ดำหยิบหนึ่ง <laughs> บ่งามดอกพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เห็ดแต่ดำมันอันอันเฒ่าแล้วแหม ก็แค่อยากลองซิมอะนะ บ่บ่รู้ว่ามันออกอยู่สุนสวรรค์เด้นี่ เนี่ยหัวก็เคยเห็น หังบ่งามอีกต่างหาก ค่ะ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งขาลายสีส้ม เห็ดผึ้งหวานบ่ค่อยงามมั้งเด้อ เห็ดผึ้งหวานสามสี่ดอก เนี่ยค่ะ ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน ขาลายได้หลายดอกอยู่ แล้วก็เห็ดมันปูค่ะ ได้เห็ดมันปู อันนี้สิให้หมู่ ให้หมู่ค่ะ เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดซอส ก็เลยสิเอาให้เพิ่นเนาะ <laughs> ค่ะ เห็ดน้ำหมากอันนี้ก็พยายามเลือกเอาอันที่มันบ่บานเนาะ ก็เก็บเอาอยู่ <laughs> โอเค จ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย